ร้อยเอ็ด ชนะ เฮ้
การก็สามท่านเดิมนะครับไม่ต้องประกาศชื่อนะครับ รับเล่นะครับสามคู่รวดครับ คู่กันถือคู่ละสองพันหมดตัว เป็นสีดำ ส่วนอำนาจเจริญอยู่เสื้อสี ฟ้ากางเกงสีดำนะครับ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือกับนักเตะทั้งสองทีมครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อ่าประตูหน้าพิจารณาเสื้ออ่ากรรมการครับดู
หากรรมการชี้ได้ยังไงเลย
เช็คเช็คเสื้อผู้รักษาประตู มีเสื้อตัวเองไหมครับอำนาจครับผู้รักษาประตู ถือบอลด้วยนะครับ ลูกนี้คงไม่ทันนะครับ เป็นบอลนะครับ เสียขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เบิร์ดมาก็ โอ้โหลูกนี้จ่าย เกินความเสี่ยงมาหน่อยครับ แต่ก็ยัง เก็บบอลกลับขึ้นมาได้นะครับเบิ้ลไม่น่า ตรงนี้อาจารย์แหม่ม วิ่งตาม ไม่ทันครับโอ้ลูกบอลแม่ประตูทำทำบอลนะครับเกือบ ออกเตะโทษ หกสิบ ยิงไกลลูกนี้ ผู้รักษาประตูไม่ปล่อยที่ใส่นะครับ ถ้าเบอร์ไหนไม่ถูกนะครับชื่อกับ สุรชัยบุญรอด ไม่กับดรนฤทธิ์นฤทธิ์เสืออ่ำ ไปกับสุรชัยแทงไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ฤทธิ์ลูกนี้ ติดบล็อก ก็ยังได้บอลนะครับสำหรับร้อยเอ็ด หลังจากวุฒิจุดจะเสียประตู ลูกนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับ ลูกนี้ก็ไม่ว่าอะไรครับ ในวันนี้ครับร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดบุกขึ้นมา ว่าไงโอ้เซนเตอร์อยู่ต่ำมากครับเริ่มเรียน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 เอ้ยมาดู ผมง่วงนอนครับพี่น้องครับ มาจะเลยได้บอลมาลูกนี้หมายเลขหกสิบ ยิงลูกนี้ ไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ ให้กับอาจารย์ตี เลขหกสิบห้าเอาเปรียบพดร้อยเอ็ด มีแต่เจ็ดสิบปีผมได้ลงหน้าไหม มามาแล้วครับอาจารย์แหม่มครับ ไปครับลูกยิงซับ ไปไม่ได้ขึ้นหลัง ลูกนี้มีโอกาสมีโอกาสจบสกอร์ ตึงตึงต่างมาตึงตึงต่างมาตึงตึงต่างปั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 งทิ้งเตะ นี่ครับเตะทิ้งอย่างเดียวครับอำนาจเจริญ อย่างไรบอลนะครับ จ่ายเบาไปหน่อยครับ เราเรียกบอลกันมาแล้วครับอำนาจเจริญ เล่นไปตาม เทคนิค ร้อยเอกได้ลูกดูดันได้ลูกแรงดีครับ วันนี้กรรมการไม่ว่าอะไรนะครับ หมายเลขเจ็ดโยนไปหน้าประตู หลุดไปแล้วครับ ลูกนี้ อาจารย์แหม่มยิงลูกนี้นะครับ ไม่เข้านะครับแต่มีตัวซ้ำ